ในรังผึ้งเนี่ยรังผึ้งรังหนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยผึ้ง3ชนิดหนึ่งก็คือเขาเรียกนางพญาผึ้งผึ้งนางพญาจะมีตัวเดียว วันนี้เรามาคุยเรื่องผึ้งดูน่ารักตัวเล็กๆซึ่งมันเหมือนมันแตกมันเหมือนกับแมลงวันแต่มันไม่เหมือนนะมันสวยกว่าแมลงวัน แล้วมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ถ้านึกถึงผึ้งเนี่ยความหอมหวานจากน้ำผึ้งนะครับแต่ก็โดนต่อยก็เจ็บผึ้งเนี่ยต่อยก็เจ็บมีเหล็กในอยู่ทีนี้ถ้าเราพูดถึงผึ้งอาจารย์มาพูดเรื่องอะไรผึ้งก็ไม่เห็นจะมีอะไรน่ามหัศจรรย์เลยแปลกุรอานเป็นภาษาไทยเราก็ฟังไปทำรังไปกินไปตามภูเขานะครับเราก็เห็นเป็นสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้
ครับ
ไม่ว่าจะกี่ปีกี่สมัย 1,400 ปี
อืม
ผ่านมาหรือปัจจุบันไม่ต้องอาศัยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์แต่อย่างใดในการที่จะสังเกตว่าผึ้งมันก็ทำรังไม่เห็นจะแปลกอะไรเราก็เห็นกันอยู่โดยตลอดเวลา แล้วอาจารย์ชริฟจะมาพิสูจน์อะไรยังไง
อืม
คือถ้าพี่น้องอ่านกุรอานฉบับภาษาไทยเนี่ยก็ไม่แปลกอะไรหรอกแต่ถ้าอ่านกุรอานฉบับภาษาอาหรับแล้วมีความรู้ด้านไวยากรณ์ภาษาอาหรับในระดับหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกฉงนใจทันทีเลย
อืม
ว่าอย่างไรเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูนะครับในซูเราะห์อันนะฮ์ซูเราะห์ที่16อายะห์หรือองค์การที่68และ69เปิดตามได้เลยนะครับ
อืม
วะเอาฮาร็อบบุกะอิลันนะฮลี
อืม
ก็คือพระผู้เป็นเจ้าหรืออัลลอฮ์เนี่ยได้ดลใจนะครับแก่ผึ้งว่าอานิตตะคีรีจงไปทำรังอ่ะมีนั่นจีบานตามภูเขามีนั่นจีบานหรือบูยูตันนะครับไปทำรังตามภูเขาว่ามีนัชชาจารีและตามต้นไม้ว่ามีมายะอาริชูน
อืม ทำรังอืม อืม
ตามที่พวกเขาทำร้านขึ้นอัลลอฮ์ได้สั่งผึ้งได้บัญชาแก่ผึ้งได้ดลใจแก่ผึ้งให้ไปทำรังตามภูเขาตาม
อืม
ต้นไม้อะไรถ้าเราดูนะครับกริยาคำสั่งเนี่ย
อืม
ภาษาอาหรับจะมีเพศชายเพศหญิงนะครับคำในภาษาอาหรับเนี่ยจะมีเป็นเพศชายหรือเพศหญิงแต่คำสั่งที่อัลลอฮ์ออกเนี่ยอัลลอฮ์ออกกับเพศหญิงไม่ได้ออกกับเพศชายแต่ในภาษาอาหรับมันจะมีนะฮละตุน
อืม อ่า อ่า
กับนะฮลุน
อืม
แน่นอนถ้าอัลลอฮ์ใช้คำว่านะฮละตุนเนี่ยอัลลอฮ์ใช้กับอินิตตะคีรีคำว่านะฮเนี่ยในภาษาอาหรับเนี่ยบ่งถึงผึ้งเป็นกลุ่มประเภทของผึ้งแต่อัลลอฮ์ใช้คำว่าประเภทของผึ้งเนี่ยที่ไปทำรังตามต้นไม้ตามภูเขาเนี่ยอัลลอฮ์ใช้ว่าผึ้งเพศหญิงผึ้งตัวเมียอัลลอฮ์กล่าวต่อไปซุมมากุลี
แหละ อืม อืม
และเจ้าอัลลอฮ์สั่งผึ้งตัวเมียเนี่ยกุลีภาษาอาหรับสั่งเพศหญิงจงกินจากผลไม้ทั้งหลายซุมมากุลีมิงกุลิสมารอตจากจงกินจากผลไม้ทั้งหลายฟัสลูกีและจงดำเนินตามทางของพระเจ้าของเจ้านะครับฟัสลูกีซูบูละร็อบบิกีก็เพศหญิงอีกสั่งผึ้งตัวเมียรูลูลาอ้าวทีนี้เอาแค่นี้ก่อนเพราะฉะนั้นกริยาคำสั่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้กริยาคำสั่งเพศหญิงสั่งกับสิ่งที่เป็นเพศหญิงไม่ใช่เพศชายเพราะฉะนั้นเราก็มารู้กันมาเรียนรู้กันว่าผึ้งเนี่ยเป็นอย่างไรมีกี่ชนิดในรังผึ้งเนี่ยรังผึ้งรังหนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยผึ้ง3ชนิดหนึ่งก็คือเขาเรียกนางพญาผึ้งผึ้งนางพญาจะมีตัวเดียวเป็นตัวที่มี
ครับ อืม อืม พึ่งใช่ใช่
ตัวใหญ่และยาวกว่าเพื่อนสองเขาเรียกว่าผึ้งตัวผู้ในรังหนึ่งมีเป็นหมื่นตัว
อืม ครับ
นะครับสามเขาเรียกผึ้งงานผึ้งงานเนี่ยนะมีได้เพศเดียวคือเป็นเพศเมียทีนี้ตามข้อมูลที่เราได้เตรียมมาเนี่ยนะผึ้งตัวผู้เนี่ยไม่มีเหล็กในและลิ้นสั้นกินอาหารเองไม่ได้เพราะฉะนั้นผึ้ง้ที่ไปต่อยเราที่ว่าต่อยคนตัวเมียทั้งนั้นโดนตัวเมียต่อย้
โอ โอ
ผึ้งตัวผู้เนี่ยไม่มีเหล็กในลิ้นสั้นหาอาหารเองไม่ได้แต่จะรับอาหารจากผึ้งงานเท่านั้นผึ้งงานก็คือเป็นผึ้งตัวเมียเท่านั้นแล้วผึ้งตัวผู้เนี่ยไม่มีหน้าที่อื่นนอกจากผสมพันธุ์อย่างเดียวในฤดูผสมพันธุ์เนี่ยผึ้งที่เป็นนางพญาผึ้งจะบินออกไปนอกรังไปสถานที่แห่งหนึ่งเนี่ยแล้วผึ้งตัวผู้เนี่ยก็จะบินตามไปตามเป็นฝูงเลยผสมพันธุ์ตัวทุกตัวเลยจะไปผสมพันธุ์กับผึ้งนางพญาผึ้งใช้เวลา
อืม ครับ
3-5 วินาทีต่อตัวต่อตัวต่อตัว้
โอ
อัลลอฮ์สร้างมาผึ้งตัวผู้หลายๆตัวไปผสมพันธุ์กับตัวเมียตัวเดียวที่เป็นนางพญาไม่มีโรคไม่มีโรคแต่ถ้าคนลงไปทำงั้นเนี่ยโรคเอดส์โรคอะไรมากันแน่ทำไมเพราะอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมนุษย์ให้เป็นอย่างนั้นให้มีผึ้งนางพญาตัวหนึ่งและผึ้งตัวผู้เป็นหมื่นตัวผึ้งตัวผู้มีหน้าที่เดียวคือไปผสมพันธุ์กับผึ้งนางพญาผึ้งเมื่อผสมพันธุ์เสร็จแล้วดูอัลลอฮ์สร้างผึ้งนะตายเลยเห็นไหมความมหัศจรรย์อัลลอฮ์สร้างมาที่ผสมพันธุ์เสร็จตายส่วนผึ้งตัวผู้ที่ไม่ได้ผสมพันธุ์นางพญาผึ้งจะถูกผึ้งงานซึ่งเป็นผู้ผึ้งตัวเมียกีดกันไม่ให้เข้ามาในรังคือไม่ให้มากินน้ำหวานในรังละตัวเมียคุมตัวผู้ที่ไม่ได้รับความสำเร็จหรือไม่ได้โอกาสในการผสมพันธุ์กับนางพญาผึ้งเนี่ยจะถูกผึ้งงานซึ่งเป็นผึ้งตัวเมียเนี่ยกันออกไปจากรังไม่ให้มากินน้ำผึ้งสุดท้ายก็ตายในที่สุดก็ตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นผึ้งงานทำหน้าที่อะไรบ้างผึ้งงานเป็นผึ้งตัวเมียอย่างเดียวเท่านั้น 1ทำรัง2ซ่อมแซมรังแล้วก็ไปหาอาหารมาเพราะฉะนั้นทำรังก็ตัวเมียเอาซ่อมแซมรังก็ตัวเมียไปกินน้ำหวานจากเกสรผลไม้ชนิดต่างๆกลับมาป้อนอาหารกับตัวอ่อนก็คือตัวเมียเป็นผึ้งงานก็เลยผึ้งงานไงทำงานตลอด 24 ชั่วโมง
โอ้โห อืม ตัว อืม อืมครับ อืม ครับ
แล้วไม่มีการอู้งานอัลลอฮ์สร้างระบบมาไม่มีใครอู้เหมือนมนุษย์นะเพราะฉะนั้นผึ้งเนี่ยอัลลอฮ์สร้างมาก็คือมีระบบของมันเลย3ชนิดผึ้งนางพญาผึ้งนี่ออกลูกออกหลานแล้วก็ผึ้งงานเนี่ยไปหาน้ำหวานเกสรดอกไม้ไปผู้ที่สร้างรังมานะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้อย่างไร
อืม ครับ อืม
เพราะว่านักวิทยาศาสตร์กว่าจะรู้ว่าผึ้งตัวไหนเป็นผึ้งอะไรยังไงเนี่ยนะมีหน้าที่อะไรกันเนี่ยต้องพิสูจน์ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ต้องสังเกตด้วยกับขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะมารู้เมื่อไม่เกิน 500 ปีผมให้เลยใช่แต่นี่อัลลอฮ์บอกเลยผึ้งที่ไปกินน้ำหวานไปสร้างรังเนี่ยเป็นผึ้งตัวเมีย
อืม อัลลอฮ์ ต้องตัวเมียอืม
ตรงนี้ตัวเมียถ้าแน่นอนถ้าเราจะดูสมัยก่อนที่ไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้ทางวิทยาศาสตร์เราเห็นผึ้งทำรังใช่ไหมกับตัวเมียกับตัวผู้ก็ช่วยกันนั่นแหละแต่ผึ้งเปล่าอัลลอฮ์กล่าวไว้ผึ้งเพศเมียเท่านั้นตัวเมียเท่านั้นที่ไปทำรังไปหาน้ำหวานจากดอกไม้แล้วก็
อืม
มาให้ตัวอ่อนในรังกินตรงนี้
ครับ